สาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ วันนี้ทีมงานของเราโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชน ซึ่ง โดยวันนี้ก็มีท่านดร.อาจารย์เอกกฤษนารายณ์รักษาพร้อมทีมงานแล้วก็ทีมงานของคุณโอลีแล้วก็อีกมากมายหลายท่านด้วยกันทั้งนางงาม อะไรแกนพริกมิตรแกนพริกจากประเทศอินเดียแล้วก็ จาก มิตรซิของน้ำพริก มาแขวนน้ำพริกเชียงรายน้ำพริกปลาป่นมากมายหลายอย่างได้วันนี้นะก็ ญาติโยมท่านสาธุชน ได้มีกุศลศรัทธาร่วมโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนกับหลวงตาได้นำข้าวสารอาหารแห้ง มามอบให้กับโรงเรียนบ้านบุตะโกแล้วก็ประชาชนคน จังหวัด โคราชหรือบ้านบุตะโกวังน้ำเขียวโดยการติดต่อของ คุณสาครคุ้มกลางซึ่งเป็นคน ที่อยู่ณสถานที่นี้แต่ว่าไป มีครอบครัวอยู่ยังประเทศเยอรมันแต่ก็ไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนได้ ระลึกนึกถึงถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ได้ติดต่อขอให้หลวงตาพร้อมทีมงานนำเอาข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์นักเรียนโรงเรียนบ้านบุตะโกพร้อมทั้งเครื่องกีฬาโดยท่านดร.อาจารย์เอกกฤษนารายณ์รักษาและเครื่องกีฬาปัจจัยอีกส่วนหนึ่งมอบให้ ไว้เป็นทุน การศึกษาหรือว่าอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียน โรงเรียนบ้านบุตะโกนะในคราวครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้ทีมงานของเราก็ได้ รวมพลังรวมความสามัคคีกันสร้างเสริมเพิ่มเติมคุณงามความดีสร้างบารมีในเดือนสิงหาคมนะเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งที่เราทั้งหลายต้องตั้งใจ รวมพลังรวมความสามัคคีกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถเป็นบุญต้นทุนของเราแล้วก็จะได้น้อมเกล้า เอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงในรัชกาลที่9นะซึ่งพระองค์ทรง มี พระชนมายุเจริญยิ่งยืนนานมาโดยตลอดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนี้ที่ผ่านมานี้ วัดวารามต่างๆโครงการของนักเรียนโรงเรียนต่างๆคณะรัฐบาล ก็รวมพลังรวมความสามัคคีกันเราจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือไม่มีศาสนาแต่เราก็ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งศาสนาแล้วก็ไม่คิดร้ายคิดทำลายไม่คิดรังแกแต่ละศาสนาเพราะเราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็มารวมพลังรวมความสามัคคีกันในคราวครั้งนี้แล้วก็มอบข้าวสารอาหารแห้งให้ประชาชนคนชาว โคราชหรือว่าที่ บ้านวังน้ำเขียว <laughs> บ้านบุตะโกทั้งเขียวจนเย็นนะเขียวขจีด้วยดอกไม้ใบไม้
เขียวจนเย็นเห็นไหมอ่ะ น่า
สวยงามชื่นตาเย็นใจนะแต่พร้อมทั้งทีมงานของคุณโอลีซึ่งปกติแล้ว ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาแต่ว่ามีกุศลศรัทธามั่นคงในศาสนาต้องขออนุโมทนาเพราะฉะนั้นเราต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเราไม่รังเกียจเดียดฉันไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนานี่เราจะเห็นได้ว่าทีมงานของเราไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนามาแล้วก็ผู้ที่มารับเราก็ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งศาสนาท่านจะนับถือศาสนาใดนั้นเราไม่ได้รังเกียจเดียดฉันแล้วก็ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาเรามาแจกข้าวสารอาหารแห้งทุกแห่งทุกสถานที่ซึ่งทีมงานโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนโดยมีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วยศจักรพันธ์ท่านเห็นความสำคัญของโครงการที่หลวงตาทำมานับเป็น10 ปีเมื่อ2 ปีที่แล้วท่านอาสารับมีกุศลศรัทธาขอรับเป็นประธานโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนร่วมกับเราท่านทั้งหลายนี่แม้แต่เชื้อพระวงศ์ขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ท่านเห็นความสำคัญของโครงการนี้ก็จึงได้ รับเป็นประธานโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนและก็เนี่ยดีโดยมีท่านดร.อาจารย์เอกฤษณารายณ์รักษาเนี่ยไปสถานที่ใดท่านจะไปกับเราตลอดแล้วโรงเรียนสถานที่ใดขาดเครื่องอุปกรณ์การกีฬาท่านจะจัดไปให้ทุกๆโรงเรียนบางครั้งบางคราวหลวงตาไม่ได้ไปท่านอาจารย์เอกฤษพร้อม คณะทีมงานท่านก็ยังไปปรับปรุงห้องสมุดไปทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะที่โรงเรียน
บ้านเขาเตียง
บ้านเขาเตียนซึ่งหลวงตาได้ไปสนองโครงการพระดำริพระดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราแม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตแล้วนะ ท่านก็ไปนะไปช่วยปรับปรุงห้องสมุดทุกสิ่งทุกอย่างในหลวงตาไปสนองโครงการ พระดำริพระดำรัสของพระองค์ท่านด้วยการ ไปเขาเรียกปลูกพืชสมุนไพรปลูกพืชปลอดสารพิษสนองโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าโครงการเรียกโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือโครงการทดลองการเกษตร เราท่านทั้งหลายบางคนบางท่านอาจจะมีเนื้อที่มากมายแต่ว่าไม่รู้จักใช้วิชาการทำมาหากินประกอบอาชีพแต่แล้วที่ทั้งหลายเหล่านั้นไม่เกิดประโยชน์แต่ว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราพระองค์ทรงแนะนำการก็เรียกโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมีที่เพียงหนึ่งไร่หนึ่งงานก็สามารถจะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวให้ อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกโดยเฉพาะมีพอกินพอใช้ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เพราะว่าทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราท่านทั้งหลายเกิดมาเราไม่มีอะไรมาไม่มาแต่กายร่างกายเปล่าๆทุกท่านคงจะรู้ ทุกคน ยิ่งเป็นพ่อแม่จะเห็นทันทีว่า ลูกของเราเกิดมาไม่มีอะไรมาตัวเปล่านะทุกคนมาแสวงหาด้วย วิชาความรู้หรือว่าสติปัญญาหรือพ่อแม่ มอบทรัพย์สมบัติให้เราก็เรียกว่าครูบาอาจารย์สั่งสอนวิชาการประกอบอาชีพให้เหมือนกับที่โรงเรียนต่างๆที่เราไปหรือโรงเรียนบ้านบุตโกครูบาอาจารย์จะสอนวิชาชีพสอนทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อยู่ตามชนบทก็สามารถที่จะใช้วิชาชีพให้เป็นประโยชน์ได้นะถึงว่าบางคนบางท่านอาจจะเรียนจบนะปริญญาปริญตรีโทเอกแต่บางคนบางท่านนะไม่มีสถานที่ทำมาหากินก็ งานตามบริษัทห้างร้านโรงงานเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะทำได้ง่ายนะแต่ว่าถ้ามีสถานที่ทักเล็กๆน้อยๆหนึ่งไร่หนึ่งงานเรา แบ่งปันเนื้อที่นั้นทำประโยชน์เขาเรียกโครงการอะไร เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง
นะมีบ่อน้ำมี ที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเล็กๆน้อยๆมี ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ทำมาหากินเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้โดยเฉพาะยุคนี้ปัจจุบันนี้นะ เราท่านทั้งหลายคงทราบแล้วว่าเศรษฐกิจนั้นต้องบอกว่าย่อยยับนะไม่ใช่ตกต่ำเศรษฐกิจย่อยยับแต่ว่าทุกคนตกงานก็กลับไปอยู่พื้นบ้านเดิมสามารถใช้สถานที่นั้นทำมาหากินได้ดังนั้นเนี่ย วันนี้ โครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชน โดยมีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัชรจักรพันธ์แล้วก็ทีมงานของพวกเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันในคราวครั้งนี้ก็ได้ มารวมพลังรวมความสามัคคีกันสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกับตัวเราด้วยการเกื้อกูลสงเคราะห์คนที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนนะแล้วคนที่สร้างทานบารมีนิยมผลกุศลนั้นจะตอบสนองให้เราได้รับอะไรความสุขกายสบายใจและจะทำมาหากินทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองผู้ให้นั้นย่อม ภูมิใจผู้ได้รับก็ปลื้มใจว่าได้รับการช่วยเหลือไม่ถูกทอดทิ้งฉะนั้นวันนี้ เราก็มาร่วม การจัดกิจกรรมเช่นนี้ก็ ท่านอาจารย์เอกฤษนารายณ์รักษาท่านก็จะได้ มีข้อคิดมีข้อคติเตือนใจให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้จะได้ มีโอกาสมาร่วมกับ พวกเราท่านทั้งหลายสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้เป็นกำไรชีวิตสืบต่อไปเจริญพร
ครับฟังแล้วรู้สึกชื่นใจไหมครับชื่นใจมากๆเลยเนาะโครงการบุญทำน้ำใจไปสู่ชุมชนอีกหลายๆจังหวัดแล้ววันนี้พวกเราทุกคนนะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีแล้วก็ปิติสุขมากหลายๆท่านที่เป็นพลังบุญบริวารนะครับให้หลวงตาหลวงตาเป็นผู้นำบุญเป็นประธานบุญนะครับมีจิตวิญญาณที่มีเมตตาเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าหลายๆวัดหลายๆสถานที่ ตัวบุคคลองค์กรหรือบุคคลต่างๆที่มีศักยภาพด้านไหนที่สามารถพัฒนาชุมชนของตนเองโรงเรียนของตนเองวัดตัวอย่างของตนเอง ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามีบุคลากรหรือมีพระภิกษุสงฆ์หรือมีบุคคลที่มีน้ำใจที่มีเมตตานะครับทุกองค์กรทุกชุมชนทุกจังหวัดเราช่วยกันและมีประธานบุญสามารถแยกย้ายกันสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนให้ประเทศชาติพุทธศาสนาและเพื่อนๆมนุษย์และสังคมให้น่าอยู่อีกดูอย่างนะครับหลวงตานะครับดร.หลวงตาซึ่งไม่ใช่แค่เป็นผู้นำทางด้านพุทธศาสนาเท่านั้นเกษตรพอเพียงเกษตรอินทรีย์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ สามเณรได้มีโอกาสได้ต่อยอดในทุนการศึกษาหรือแม้กระทั่งบุญทำน้ำใจไปสู่โรงเรียนไปสู่เด็กไปสู่คนชราไปสู่แม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถหลวงตาสามารถเกื้อกูลได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันได้หลวงตาไม่เคยอยู่นิ่งหลวงตาจะพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่สำคัญตัวอย่างคืออะไรรู้ไหมครับคือการที่ใช้ทุกๆวันทุกๆเวลาทุกๆนาทีให้มีประโยชน์และมีคุณค่าคนเราไม่ใช่เปรียบว่าเราต้องมีศักยภาพทางด้านการเงินอย่างเดียวนะครับมีเวลามีเรี่ยวแรงมีน้ำใจมีจิตที่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีศักยภาพในการขับเคลื่อนพลังให้ชุมชนดีขึ้นประเทศชาติดีขึ้นครอบครัวดีขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวตนของเราผลักดันให้ตัวตนเราเป็นคนดีคิดดีทำดีตรงนี้คือยอดบุญที่เราสามารถส่งต่อและเป็นพลังในการดึงดูดคนดีๆให้มาสามารถทำไมครับทำร่วมกิจกรรมดีๆเพื่อร่วมกันส่งเสริมเช่นเดียว